ต้องจดจ่อ ต้องอะไรนะ concentrate ต้องโฟกัส กับเนื้อหาสาระที่เขากำลังพูด ไม่ใช่เสียงนะ ต้องเนื้อหาสาระที่กำลังพูดเนี่ยต้องทำความเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจให้ถึงใจ ทำความเข้าใจ เนี่ยแล้วก็ สุดท้ายใจก็เป็นอย่างนั้นไปเลยคือเป็นในขณะจิตเดียวไปเลยเป็นขณะจิตเดียวปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคือต้องทีเดียวเลย ไม่ใช่ว่าฟังตอนนี้ฟังเราก็ฟังมาเยอะแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่องตอนนี้ก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ใจลอยไปบ้างเอาโทรศัพท์มือถือมาเล่นบ้างอะไรบ้างหันไปคุยกันบ้าง ก็อันนี้ไม่ได้เรื่องไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์เลยอันนี้ แต่ถ้าฟังนี่ต้องตั้งใจฟัง แล้วใจก็ไม่เคลื่อนไปจาก ทำความเข้าใจต่อเนื่องไม่ขาดสายในธรรม แล้วก็น้อมเลย น้อม ด้วยอำนาจพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีอันไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดเนี่ยในร่างกายจิตใจเรานอกร่างกายจิตใจเราในอนันตจักรวาลหนาขอบเขตไม่ได้รวมกับบุญบารมีที่เราก็ทำแล้วทั้งหมดเนี่ยขอให้ทำเนี่ยเข้าสู่ใจโดยอัตโนมัติ ให้อธิษฐานเลยทำพระสัทธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย เข้าสู่ใจโดยอัตโนมัติให้ทำกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แยกระหว่างธรรมภายนอกกับใจเรา ให้ทำกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่าเป็นนิพพาน เป็นนิพพานเป็นธรรมธาตุเป็นนิพพานธาตุเป็นสุญญตาธาตุเป็นอมตะธาตุคือเป็นนิพพานเลยเป็นนิพพานโดย ถาวรสิ้นเชิงโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตั้งแต่บัดนี้ต้นไปได้เธอแล้วก็ น้อมแล้วก็ฟังแล้วก็น้อมเอาธรรมไหลเข้าสู่ใจไปเลยทีเดียวเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวททีเดียวเลยขณะจิตเดียวขณะจิตเดียวขณะจิตเดียวอย่างนี้ตลอดไป บลูทูธใส่หูเข้าข้างนึงอีกข้างนึงเปิดหูไว้ฟังคนอื่นฟังเรื่องราวอื่น แล้วก็น้อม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 เข้าสู่ใจด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร มีศรัทธาไม่พร่องเลยแม้แต่ นิดหนึ่งก็ไม่พร่องศรัทธาเกินร้อยเพราะว่าถ้าไม่ศรัทธาไม่ศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาที่จะศักดิ์สิทธิ์พละห้าอินทรีย์ห้าพุทธเจ้าตรัสเอง ศรัทธาสติศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถ้าไม่ศรัทธาไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศรัทธาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ศรัทธาต้องพละห้าอินทรีย์ห้าแล้วก็อิทธิบาทสี่อิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ที่จะทำให้ สำเร็จได้ให้เราเป็นพระได้คือเป็นฆราวาสก็เป็นพระได้เป็นที่ใจเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เป็นที่ใจเป็นพระได้ต้องศรัทธาแล้วก็มีอิทธิบาทสี่ฉันทะต้องใจรัก ถ้าทำอะไรใจไม่รัก เหลวเป๋ว ไม่ได้เรื่องนะงานการก็เสียหายทำอะไรก็เสีย แล้วก็เสียเวลาเปล่า เสียเวลาไปเปล่า10 ปี20 ปี30 ปีไม่ได้เรื่องอะไรตายไปหลายภพหลายชาติก็ไม่ได้เรื่องอะไรเพราะว่าทำด้วยใจไม่รัก ไม่เรียนมหาวิทยาลัยเหมือนกันเนี่ย ไปเรียนในคณะที่ใจไม่รัก หลวงตากว่าจะมาเรียนกฎหมายได้มาเป็นผู้ศึกษาได้ เรียนตะเปะตะปะ เดี๋ยวอยากเป็นหมอเดี๋ยวอยากเป็นวิศวะเดี๋ยวอยากเป็นสถาปนิกเป็นสถาปนิก สอบตะเปะตะปะไปหมด แล้วก็ไม่รู้ตัวเองชอบอะไรแน่ แล้วก็เอ้า ไม่รู้อะไรชอบอะไรไปเรียนเศรษฐศาสตร์ ไปเรียนรัฐศาสตร์ ชอบการเมืองเอาเข้าจริงก็ไม่ชอบจริงอีกเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์ ไปเรียนเขาทุกคณะเลยเดินตามเขาไปเรียนทุกคณะ สุดท้ายก็เดินตามเขาไปเรียน บัญชีก็เรียนบัญชีไปตั้งเทอมหนึ่ง ลงบัญชีไปตั้งเทอม เรียนเดบิตเครดิตเดบิตเครดิต อะไร ไม่เห็นมันไปตรงไหนเลยเรียนก็เดบิตเครดิตกี่วันกี่วันก็เดบิตเครดิต เรียน4 ปีก็เดบิตเครดิตออกเดินออกไปเลย เดินออกไป ตามเข้าไปทั่วไปเรียนรัฐศาสตร์เรียนเศรษฐศาสตร์ นั่งเรียนไปก็ชอบอยู่ ชอบนักชอบ แต่พอไปเรียนกฎหมายรู้สึกว่าดีเถียงกันได้เถียงกันทั้งวันเถียงกันเดี๋ยวเราโต้กันเถียงกันแต่เถียงได้เหตุผลนะ เถียงได้เหตุผลชอบ ก็จบกฎหมายมาได้ มาเป็นผู้ศึกษาได้เนติบัณฑิต แล้วก็จบกฎหมายมาเรียน2 ปีกว่าจบแล้วขนาดเรียนสเปซสปาอะไรกันนะ2 ปีครึ่งก็จบแล้ว แต่ มามีประสบการณ์ว่ามาปฏิบัติธรรมกับการพวกปฏิบัติธรรม ถ้าใจไม่รักและสเปะสปะทำนู่นทำนี่ชีวิตในโลกก็สเปะสปะ จะทำอะไรก็ไม่จริงสักอย่างเดียว คือสเปะสปะเอาอะไรก็เอาไม่จริงแม้กระทั่งตัวเองว่าชอบอะไร หาสิ่งที่ตัวเองชอบก็ไม่เจอโฟกัสก็ไม่ได้ แล้วก็เพราะว่าใจมันไม่รัก นี่พอมันใจรักแล้วเนี่ยพอเจอกฎหมายใจรักก็2 ปีครึ่งก็จบแล้ว สอบผู้พิพากษาครั้งเดียวก็สอบได้แล้วขณะมีเวลาดูสื่อแค่10 กว่าวันนะเพราะว่าเป็นทนายความ งานยุ่ง เนี่ยแล้วมาดูหนังสือก็10 กว่าวันก็สอบได้แล้ว คือถ้าใจรักนะสเปะสปะดูไม่นอนเลยทั้งวันทั้งคืนก็ตอบได้นะ เวลาปฏิบัติธรรม พอพิจารณาความตายพิจารณา ตายความตาย เพราะว่าคนรอบตัวตายหมดแล้วลูกของตาก็โดนรถชนตายคนหนึ่งก็ตายหมดพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายตายหมดตายติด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 กันเลยเห็นความทุกข์ของคนที่ใกล้ตายแล้วคนที่อยู่ข้างเคียงอ่ะร้องห่มร้องไห้กันมีแต่ฟูมไฟเราก็ร้องไห้ลูกชนรถชนตาย นอนร้องไห้ทั้งคืนจนถึงสว่างสมัยก่อนยังหนุ่มอยู่ ลูกโดนรถชนตายลูกคนโตโดนรถชนตายถ้า4 ขวบ ก็นอนร้องไห้ทั้งคืนเนี่ย ไม่ได้นอนเลยจนถึงสว่าง เนี่ยตาแดงตาบวมเลย ความทุกข์ ของความพลัดพรากความแก่ความเจ็บความตายเกิดก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันก็เพื่อพลัดพรากทำกระแทกใจเดินอยู่ไม่นอนเลยสามเดือน ไม่นอนแตะหลังแตะพื้นเลย นั่งถ้าจะหลับก็ตอนเที่ยงทานข้าวเสร็จแล้วก็นั่งหลับ กับเก้าอี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นทำงานเลยขึ้นบัลลังก์สืบพยานก็แอบพิจารณาอยู่แอบพิจารณาความตายหน้าเปื่อยผุพังในใจเพราะไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรนี่ก็ทำทั้งนั้น24ชั่วโมง ทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมงนั่งหลับแค่ชั่วโมงเดียว เนี่ยแล้วเอาจริงแบบเนี้ย3 เดือน มันเหมือนกับไอ้โลกธาตุอะไรข้างในมันระเบิดออกไปรวมกับโลกธาตุข้างนอก ตอนสอบผู้ศึกษาก็10 วันอ่านสื่อ ไม่นอนเลยเอาโต๊ะเก้าอี้อะไรออกหมดไม่ใช่ว่าไม่นอนคือเอาที่นอนหมอนมุ้งลื้อออกหมดนาฬิกานาฬิกาออกหมดเลยเพราะว่ามีเวลาดูหนังสือแค่10 กว่าวัน ก็ลื้อออกหมดเลยเหลือแต่ไอ้หนังสือตั้งแต่พื้นถึงฝ้า3 ด้านแล้วก็โต๊ะหนังสืออีกด้านหนึ่งหน้าต่างแค่นั้นเนี่ยเปิดสำหรับเปิดหน้าต่างแล้วมีโต๊ะหมู่บูชาพระไว้องค์สำหรับนั่งสมาธิ แล้วแค่นั้นแหละไม่เอาอะไรไปเลย แล้วดูก็ อ่านทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่เพราะเวลานาฬิกาออกหมดไม่ดูนาฬิกาไม่ดูเวลา ถึงเวลาเขาก็มาเคาะประตูว่าให้กินข้าวเช้าเอ้า อะไรวะยังไม่แป๊บเดียวอ่านหนังสือแป๊บเดียวตอนกินข้าวเช้าเดี๋ยวมาเคาะกินข้าวกลางวันเดี๋ยวมาเคาะกินข้าวเย็นอ้าวยังไม่ได้นอนยังไม่ได้อะไรเลยอ่านหนังสือแป๊บเดียวเดี๋ยวมันมากินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็น10 วันผ่านไป ตาแดงเป็นไข้หวัดใหญ่เดินไปที่คลินิก หมอจะฉีดยาบอกหมอยานี่ง่วงไหมเนี่ยหมอบอกอ้าวก็จะฉีดให้หลับวะเฮ้ยฉีดให้หลับไม่ฉีดเดินออกมาแล้วก็มาอ่านหนังสือต่อ ตาแดงหมดเลยสองข้างปวดหัวไปไข้หวัดใหญ่เพราะไม่ได้นอนพักผ่อนไม่พอ ไปสอบตอนท่านที่เป็นไข้หวัดใหญ่ก็สอบได้ สอบผู้ศึกษาครั้งเดียวก็สอบได้ คือเลยรู้ว่าถ้าคนจริงอ่ะ มันไม่ต้องไปตั้งสัจจะอธิษฐานเลยไอ้คนไม่จริงตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี10อ่ะหัวหอกมันอยู่ที่สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีวันนี้ จะอยู่จนถึงสว่างนี้สัจชิ เดินจงกรมแป๊บเดียวปวดขาไปนอนแล้ว ไอ้อย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระเยซูพ่อแม่คุณบาอาจารย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมญานาคคุท่านก็ ไม่ช่วยไม่นั่นละเพราะว่าเราไม่ช่วยตัวเองคนไม่ช่วยตัวเองแล้วใครจะช่วย มันต้องช่วยตัวเองจนสุดความสามารถก่อนเขาถึงจะช่วย เนี่ยนั้นคนมีสัจจะ ในตัวเองมันพอตั้งใจจะทำอะไรมันก็ทำเลยไม่ต้องไปตั้งสัจจะต่อหน้าพระอะไรบอกถ้าเขาไปทำขอให้ตายอะไรเงี้ยมันสุดท้ายเหลเป๋เหมือนพวกเนี้ยแต่มีบางคนมีบางท่านอย่างหลวงปู่เจี๊ยะท่านเอาจริงอย่างเงี้ย ท่าน ไปบิณฑบาตเห็นชาวบ้านเขาใส่ยากจนเอาข้าวเหนียวก็ติ๊บเล็กๆมาปั้นแล้วก็อธิษฐานอยู่นั่นแหละกว่าจะใส่บาตรได้ แต่ท่านก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านบิณฑบาตมาเสร็จแล้วก็มานอนดูโทรทัศน์นอนดูโน่นดูนี่ท่านเลยนึกเสียใจว่ากูโกหกหลอกลวงเขาเขาก็นึกว่าเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมุ่งหวังว่าใส่บาตรนี้ต่อไปในภายภาคหน้าเป็นเนื้อนาบุญเขาก็จะได้บุญกุศลนั่นเนี่ยแต่นี่บิณฑบาตมากูมานอนมากินมาเล่นเฉยๆมาอยู่เฉยๆนอนเล่นเฉยๆอ่ะไม่ได้โกหกหลอกลวงเขาเนี่ย สุดท้ายท่านก็เลยลุกขึ้นจุดธูปเทียน อธิษฐานตั้งสัจจะต่อหน้าพระว่า นับแต่นี้3 เดือนถ้าหลังนอนหลังแตะพื้นกระดานเมื่อไหร่ขอให้ฟ้าผ่าตายให้ไฟไหม้ให้ธรณีสูบให้น้ำท่วมตายโดยทันที หากผิดสัจจะที่ได้ให้ไว้ แต่ถ้า ทำได้อย่างสัจจะขอให้บรรลุพระนิพพาน ทันทีเนี่ยก็แลกกันด้วยชีวิต แลกกันด้วยชีวิตไม่ใช่ว่าไม่นอนหลับแล้วไปนั่งพิงฝาหลับนะไม่มี คือหลังไม่แตะพื้นกระดานนั่งพิงฝาหลับนอนหลับคือ3 เดือน เนี่ยหลวงปู่จันทาถาวโรพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาก็เหมือนกัน3 เดือนเหมือนกันเดิน3 เดือน จนกระทั่งแบบไฟธาตุแตกเลย บอกว่า2 เดือนแรกเหมือนไฟธาตุแตก เดินอย่างเดียว3 เดือนเหมือนหลวงตาก็เดิน3 เดือนไม่นั่งเลยไม่นอน ไม่กลางวันนั่งเก้าอี้ทำงานแต่กลางคืนที่เดินนี่ไม่นั่งเลยไม่นั่งไม่นอนเลยเนี่ย เลยเหมือนกันหลวงปู่จันทาเดิน3 เดือนพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา ที่ตาไปเรียนกับท่านอยู่4 ปี เนี่ยก็ เป็นพระอริยสงฆ์นะก็ เดินอธิษฐานเนี่ยเดิน3 เดือน3 เดือนท่านบอกว่า2 เดือนแรกนี่ มันเบลอ มันร้อนเผาไปทั้งตัวเหมือนไฟไหม้เบลอจนกระทั่งแบบว่า ผ้าเนี่ย มันหลับไปกลางอากาศ แล้วก็ปัสสาวะหูรูดหมดเลยไอ้ปัสสาวะจะล่าอะไรมันรูดไปหมดเลยอ่ะไม่รู้เรื่องเลยจะมารู้ทีมารู้สึกตัวเอ้าเดินไปแล้วก็มารู้สึกตัวเหม็นหมดแล้ว คือมัน แต่ไม่ล้มไม่ยอมล้มนะ ท่านไม่ยอมล้มแต่มันฟิวขาดกลางอากาศหูรูดหมดเลยมันไฟธาตุแตก2 เดือนเพราะว่ามันเหมือนร่างกายไหม้ไฟเลย ทรมานแสนสาหัส แล้วก็พอเดือนที่3ถึงจะได้รับรส สว่างไสวตัวเองเห็นตัวเองเดินจงกรมแต่ตัวเองเดินจงกรมแต่เห็นตัวเองตายเน่าร่างกายตัวเองตายเน่าอืด แล้วก็ล้มแล้วก็หมาป่าฝูงหนึ่งมานี่เห็นหมาป่าฝูงหนึ่งมาแทะร่างตัวเอง แทะแทะแทะลุมกินกันอีกาก็มาควักลูกตาเอาไปกินอีแร้งก็มาสาวไส้ขึ้นไปบนยอดไม้นั่น ก็เดินเห็นอยู่นั่นแหละเดินไปเดินมาก็เห็นแต่ตัวเองตายเป็นอย่างนี้แล้วก็ลุมกินกันใหญ่ โลกธาตุสว่างไสวไปทั้งโลกธาตุเลยหลวงปู่ขาวนายโย พอลงจากเขามาหลวงปู่ขาวว่าอ้าว จันทาเมื่อคืนสำเร็จแล้วสิเนี่ย ทำไมมันสว่างไสวไปทั้งโลกธาตุเลย เนี่ย คนที่มีสัจจะคนจริงโอ้โห ยอมตายยอมแลกด้วยชีวิต แต่ไม่ยอมผิดสัจจะเพราะบารมี10อ่ะคนจะสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีได้คนจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ได้มันต้องมีบารมี10มาเต็มแล้ว บารมี10มันสร้างมาหลายภพหลายชาติมันถึงมาฟังธรรมรู้เรื่องแล้วก็เป็นธรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นหัวหอกบารมี10เนี่ยมันสามารถสำเร็จได้ภายในปัจจุบันบารมี10ไม่ใช่ว่าโอ้เราต้องค่อยๆสร้างไปไม่ใช่นะคือมันสำเร็จได้ในปัจจุบันเพราะหัวหอกมันอยู่ที่สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเป็น2ข้อแล้วบารมี10หัวหอกของสัจจะบารมีกับอธิษฐานบารมีกล้าอธิษฐานแรกในชีวิตถึงขนาดนี้มันก็ต้องยอมแล้ว แล้วก็ที่เหลืออีก8ข้อเป็นบริวาร ในความเห็นของหลวงตานะที่เหลืออีก8ข้อบริวารเพราะจะมันสำเร็จได้ในปัจจุบันถ้าใจมันเป็นคนจริงนะพอมันแลกด้วยชีวิตอย่างเนี้ยที่เหลืออีก8ข้อเป็นวิริยะบารมีก็คือเพียรให้ได้อย่างสัจจะโอ้โหกล้าหาญการใจแลกในชีวิตจริงมันต้องเพียรความเพียรมันก็เกิดขึ้นเองไม่ต้องไปสร้างบารมีเพียรอีกทานบารมีก็กล้าสละชีวิตเป็นทานแลกกับนิพพานโอ้ยไม่ต้องมีไม่มีอะไรเท่าอีกแล้วไม่มีอะไรทานไม่มีอะไรเท่าอีกแล้วเป็นทานบารมี มันก็ครบไปในตัวมันเองเลยพอตั้งสัจจะแล้วไม่ผิดสัจจะมันก็เป็นบารมี10มันก็เต็มไปของมันเองอะสมาธิบารมีปัญญาบารมีศีลสมาธิปัญญาบารมีมันก็เสร็จของมันในตัวมันเองเลย เนี่ยเนคขมะบารมีเนี่ยการออกบวชตันการตั้งกล้าสัจจะขนาดนั้นมันก็บวชที่ใจแล้วบวชสำเร็จแล้วโอ้ตอนนี้มันก็พร้อมแล้ว เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีเนี่ยเมตตาอุเบกขาบารมีเนี่ยมันก็โอ้โหอย่างนี้ก็สุดยอดที่สุดแล้วไม่มีอะไรเกินกว่าเมตตาตนเนี่ยนิพพานแล้ว เมตตาอะไรไม่เท่ากับเมตตาตนให้พ้นทุกข์แล้วอันนี้มันที่สุดแล้ว เพราะเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นอสงไขยเป็นกับ กล้าหาญชาญชัยที่จะเมตตาตนให้พ้นทุกข์ในปัจจุบันได้นี่มันเมตตาที่สุดแล้วไม่มีอะไรเกินกว่านี้เมตตาบารมีเนี่ยอุเบกขาบารมีเลยรับรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างเดียวก็เลยนิพพานไปเลย เพราะฉะนั้นบารมี10เป็นจริงสำเร็จได้ในปัจจุบันไม่ใช่ไปสร้างเขาช้าๆช้าๆหลายภพหลายชาติหวังจะเป็นพระพุทธเจ้าหวังจะเป็นพระโพธิสัตว์หวังจะเป็นอรหันต์ช้าๆช้าๆไอ้นี่มันงมงาย ตำราเขาไปเขียนไว้ พวกที่เป็นไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ พวกที่ฝ่ายจะไปสร้างบารมีสร้างโน่นสร้างนี้มาสร้างในปัจจุบันนี้ปัจจุบันปัญญามันก็สมาธิปัญญามันก็ปัจจุบันทุกอย่างมันก็ลงที่ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันขณะอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นเทมเมาธรรมะธรรมโมนิพพานมีแต่ปัจจุบันขณะรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนิพพาน รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะรู้แล้วติดเป็นสมมุติเป็นนิพเป็นทุกข์เรื่อยไป รู้แล้วไม่ติดเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไป มันเป็นปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะถ้ารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะรู้แล้วไม่ติดไม่ยึดเป็น รู้แล้วไม่ติดไม่ยึด ไม่ติดไม่ยึดมันก็เป็น นิพพานเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไปสมมุติเป็นที่เป็นสมมุติมันเป็นสมมุติเป็นทุกข์เนี่ย ยึดเป็นทุกข์เนี่ยถ้ารู้แล้วติดแล้วยึดมันก็เป็นสมมุติเพราะว่ามันหลงยึดสมมุติเป็นตัวเป็นตนจริงๆเป็นตัวเราเป็นของเราจริงๆยึดเป็นกูเป็นของกูยึดเป็นกูเป็นมึงจริงๆเป็นตัวเป็นตนจริงๆไม่เห็นว่าที่สุดมันก็ต้องตายกันหมดมันก็ต้องแตกดับสลายกลับคืนไปสู่ความไม่มีก่อนเกิดมามีตัวเราร่างกายนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ แล้วสุดท้ายก็ตายดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีเพราะในธรรมชาติเกิดเราเนี่ยเกิดมาในธรรมชาติเนี่ยชื่อนี้นามสกุลนี้หน้าตาแบบนี้มันเพิ่งมีมาตอนอายุไม่กี่ปีนี่เอง โลกมีตั้งไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้าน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 ปีเราก็เพิ่งจะมีอายุมาแค่ตอนเนี้ยเสร็จแล้วมาจากความไม่มีตัวเราที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีลูกหลานไม่มีครอบครัวแล้วก็มีแล้วก็มาหาเอาที่หลังขันธ์ห้าก็มาหาเอาที่หลังเสร็จแล้วก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีก็พิจารณามันลงแก่ใจเงี้ยทั้งวันทั้งคืนไปยึดถืออะไรกับความมีว่ามันจะเป็นอมตะตลอดไปจะอยู่ด้วยกันตลอดไปรักกันอย่างนี้ตลอดไปมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเกิดก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันก็เพื่อพลัดพรากเป็นของธรรมดาคนเกิดแล้วไม่ตายไม่มี ไม่จากสิ่งที่มีก็ไม่ถ้ามีอะไรแล้วจะไม่จากสิ่งนั้นไปก็ไม่ได้พบกันจะไม่พลัดพรากก็ไม่ได้ไม่จากเป็นก็ต้องจากตายมันพิจารณาลงแก่ใจอย่างเนี้ยตาม3 เดือนต่อเนื่องไม่หลับไม่นอนท่านก็ระเบิดโลกธาตุไปหมดเลยซึ่งยึดมั่นถือมั่นเนี่ยสว่างสวายไปทั้งโลกธาตุบารมี10เนี่ยบารมี10 30แล้วก็สำเร็จในปัจจุบันนี่แน่ มันสำเร็จในปัจจุบันทำในปัจจุบันไม่ใช่ไปคาดหวังในอนาคตมันเป็นธรรมเมา หลงอดีตมันเป็นธรรมเมาอย่างนั้นนะมันเมาอยู่นั่นแน่ปัจจุบันไม่ทำสักทีไม่ปฏิบัติไม่เอาสักที มัวแต่คิดเพ้อฝันไป อย่างนี้เขาเรียก คนเหลวไหลเหลวไหลมีคนหนึ่งเนี่ยไปอยู่ต่อหน้าหลวงปู่ดูลย์ตุโลแล้วก็บอกว่าโอ้ยทำไมต้องปฏิบัติให้ยากให้ลำบากแบบนี้ใครไปเกิด กับพระพุทธเจ้าพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตรในสมัยหน้าก็บรรลุนิพพานหมดแล้วไปทำอะไรให้ยากก็ไปเกิดไปรอเกิดเอากับพระศรีอานโดนหลวงปู่เทศโดนหลวงปู่ดุหลวงปู่ดูเอาเลยหลวงปู่ดูลย์ตุโลดุว่าเหลวไหลสิ้นดีเป็นคนเหลวไหลสิ้นดี เนี่ย ธรรมะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็เหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่แม้แต่พระศรีอริยเมตไตรก็ต้องสอนแบบนี้สอนเหมือนกันธรรมะพุทธเจ้าพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องตรัสรู้ธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตา เหมือนกันสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวลไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็แค่นี้แน่จบแค่เนี้ย ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงที่สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราที่แท้จริง ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริงแม้แต่ตัวเราร่างกายจิตใจเราสุดท้ายก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีตามเดิม มันไม่มีอะไรเลยจากไม่มี กลับคืนสู่ความมีจากไม่มีอะไรปรากฏจากไม่มีอะไรปรุงแต่งแล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไรปรากฏความไม่มีอะไรปรุงแต่ง เรียกว่านิพพานธาตุนี่แน่ธรรมที่ไม่ปรากฏอะไรเนี่ยมันเป็นนิพพานไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีแสงสีไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองนี่แหละมันคือนิพพานธาตุสุญญตาธาตุอมตะธาตุเนี่ย ใจกับธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นนิพพานธาตุก็คือไปถึงใจที่ไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเนี่ย เวลาเราฟังธรรมก็มันก็เป็นขณะจิตเดียวเลยเนี่ยแล้วก็เนี่ยฟังธรรมตอนนี้เรียกว่าปริยัติฟังปริยัติ ปฏิบัติก็คือพิจารณาตามเลยแล้วลงแก่ใจตามถึงใจเจือกถึงใจเจือกเหมือนกับกินแล้วก็กลืนเอื้อกเอื้อกเอื้อกเข้าไปอิ่มเลยไม่ใช่ว่าเหมือนวัวควายที่กินแล้วต้องไปนอนเคี้ยวเอื้องโน่นไปรอนิพพานในชาตินู้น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 รอไปเป็นพุทธเจ้าองค์ที่นู้นเท่านี้อันนั้นมันเพ้อฝัน ความจริงในปัจจุบันยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลยมันเหลวไหลเป็นคนเหลวไหล เนี่ยแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย มันก็กินแล้วก็กลืนแล้วก็เนี่ยฟังธรรมตอนนี้ก็กลืนเอื้อกอิ่มไปเลยอิ่มไปเลยไม่ใช่ไปนอนเคี้ยวเอื้องเหมือนวัวเหมือนควาย ก็ต้องฟังไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปปฏิบัติเอาชาตินู้นชาตินี้ชาติไหนอะไรไม่ได้ลงมือฟังแล้วก็เข้าใจไปเลยกลืนเอื้อกกลืนเอื้อกไปเลยทำอ่ะแล้วก็มันก็อิ่มไปเลยเพราะอิ่มไปก็คือถึงธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายวิมุตติเนี่ยถึงธรรมไม่เกิดไม่ตายเนี่ย เป็นธรรมที่ มันมีอยู่แล้วในใจเราทำไม่เกิดไม่ตายอ่ะมันอยู่ในใจธรรมที่เกิดตายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสังขารธรรมเกิดตายก็อยู่ในใจเรานี่แน่ไม่เกิดไม่ตายก็อยู่ในใจเรานี่แน่แต่ธรรมเกิดตายอ่ะหลงไปตามความคิดปรุงแต่งหลงยึดตัวเองหลงยึดคนนั้นหลงยึดคนนี้หลงห่วงใยผูกพัน ห่วงใยกลัวเราจะแก่กลัวเราจะเจ็บกลัวเราจะตายกลัวเราจะเป็นนั่นเป็นนี่มันยึดตัวเองแล้วยึดคนอื่นมันสังขารมันมาบังใจหมดเลยใจเจ้าของใจเดิมใจแท้มันเป็นนิพพานอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วไม่ได้เราไปต้องไปสร้างมันมาแต่ ความหลงยึดเนี่ยหลงปรุงแต่งหลงยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไม่ปล่อยวางเนี่ยมันไปบังหมดบังใจผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานก็ใจเรานี่แน่จะไปหาที่ไหนเนาะ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเนี่ยฟังแล้วมันก็ มันก็ฟังแล้วก็มี เขาเรียกอะไรโฟกัส concentrate หรือว่าจดจ่อ มีสมาธิในการฟังต่อเนื่องจริงๆไม่ใช่ฟังปุ๊บทำใจนิ่งๆทำใจว่างๆฟังแล้วมันต้อง โฟกัสต้องทำความเข้าใจเลยทำความเข้าใจกัดจิตจดจ่อกัดจิตจดจ่อว่าเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรแล้วทำที่จะนิพพานมันทำที่จะพ้นทุกข์มันอยู่ตรงไหนแล้วมันทุกข์ตรงไหนแล้วพ้นทุกข์ตรงไหนทำไมจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันพุทธเจ้าตรัส 84,000 พระธรรมขันธ์สอนอยู่45 ปีก็สอนเรื่องทุกข์กับไม่ทุกข์นี่แน่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยถ้ายึดเนี่ย ถ้ายึดถ้ามีกิเลสตัณหายึดในกิเลสตัณหามันก็เป็นทุกข์เนี่ยความอยาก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 ยึดกับอยากมันก็อันเดียวกันพอมีความอยากต่อตัวเองหรืออยากต่อ ครอบครัวเขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นงี้เขาเป็นอย่างนี้อยากให้เขาเป็นอย่างนั้น พอตัวเราก็พอมันเป็นอย่างนี้เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นพอมันเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้มันมีความยึดความอยากต่อตัวเองหรือขณะหรือต่อคนอื่นในปัจจุบันขณะอันนั้นแน่มันคืออวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานอันนั้นเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นปัจจัยาการที่ก่อให้เกิดภพชาติก่อให้เกิดทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจทันทีเมื่อรู้เท่าทันแล้วก็ดับความยึดความอยากในปัจจุบันขณะนั้นซะมันก็จะเป็นนิพพานเรื่อยไปเป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปแต่มันยังไม่เป็นนิพพานถาวรเพราะว่ามันยังเดี๋ยวก็เราไปยึดอีกไปยึดไปอยากเพื่อตัวเราไปยึดไปอยากเพื่อคนอื่นอีกเขาเป็นอย่างนี้อยากเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดสมุทัยเป็นเหตุที่เกิดทุกข์อีกรู้เท่าทันก็ละได้ละเสียได้ก็ละในปัจจุบันนี่แน่เพราะมันยึดในปัจจุบันนี่แน่ก็ละในปัจจุบันรู้ในปัจจุบันละในปัจจุบันธรรมะธรรมโมนิพพานก็มีในปัจจุบันนี่แน่ อดีตหลงอดีตเป็นธรรมเมาอดีตมาแล้วแล้วไม่แล้วจบไม่จบเลิกไม่เลิกเล่นไม่เลิกเพ้อฝันไปในอนาคตจะไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ไอ้ในปัจจุบันไม่ลงมือทันทีเนี่ยอันเนี้ยมันเหลวไหลหลวงปู่ดูลย์ตลอดว่าซะคนเหลวไหลแบบนี้หวังจะไปเกิดกับ พระศรีอริยเมตไตรได้เหรอ เพราะคนไปเกิดกับศรีอริยเมตไตรรู้อรหันต์หมดมันต้องเป็นคนที่จริงเป็นคนจริงไปหมดแล้ว เนี่ยอย่างน้อยมันต้องได้ฌานไปหมดแล้วหรือขั้นต่ำถ้าไม่ได้ฌานก็ได้ต้องได้พระโสดาบทพระโสดาบันหมดไปแล้วมันถึงจะไปเกิดกับท่านพระองค์ได้ธรรมดาเหลวไหลขี้เกียจแบบนี้เลยไม่มีทางหรอก ปัจจุบันก็ยังไม่ทำเลยหวังแต่เพ้อฝันในอนาคตเหลวไหลสิ้นดีท่านว่าท่านอย่างแรงๆเลยนี่คนเหลวไหลสิ้นดีเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทมันขณะจิตเดียว ฟังธรรมแล้วเหลวไหลเล่นโทรศัพท์มือถือบ้างคุยกันบ้างจิตใจไม่อยู่กับตัวบ้างอันนี้ก็เรียกว่าไม่เคารพธรรมไม่เคารพธรรมก็เท่ากับไม่เคารพพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่เคารพตัวเองไม่เคารพบุญวาสนาบารมีของตัวเองดูถูกบุญตัวเองดูถูกบุญวาสนาบารมีของตัวเอง ไม่ศรัทธาไม่มีพละห้าอินทรีย์ห้าไม่มีฉันทะไม่มีอิทธิบาทสี่อิทธิฤทธิ์บาทฐานที่ทำให้ตัวเองเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาอรหันต์ได้ ดังนั้นต้องมีทั้งอิทธิบาทสี่โพธิปักขิอิธรรม37ประการธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ตรัสรู้มี37ประการเนี่ยพละห้าอินทรีย์ห้าก็ไปซะแล้วเนี่ยพละห้าอินทรีย์ห้าก็10แล้วเนี่ย แล้วก็ไอ้ โพธิปัก37พละห้าอินทรีย์ห้าเนี่ยแล้วก็ไอ้สติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ธรรมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่เนี่ยเมื่อกี้ก็พูดแล้วอิทธิบาทสี่ 4 32แล้วแล้วก็บวกอีก8มรรค8แล้วก็ บวกอีกไอ้ สติไอ้อะไรล่ะไอ้โพชฌงค์7ก็37เนี่ยเพราะ พวกเนี้ย มันทิ้งไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ใช้เหมือนเราจะไปเข้าป่าเข้ารกไปฟันต้นไม้ไม่มีมีดไม่มีขวานไม่มีเครื่องมือแล้วไปทำไงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมุ่งสู่มรรคผลนิพพานมุ่งสู่ความพ้นทุกข์มุ่งสู่การตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้องค์แรกเรียกว่าพระพุทธเจ้า หรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพุทธะหรือพุทโธ เราเป็นผู้ตรัสรู้ตามก็เรียกว่าอนุพุทธะเรียกว่าตรัสรู้เหมือนกันธรรมที่ตรัสรู้ก็เหมือนกันสัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตาสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะทั้งพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกไม่ได้ตรัสรู้ธรรมที่ต่างกันกว่านี้จะไปตรัสรู้หวังว่าจะไปเป็นอะไรในอนาคตมันก็ต้องตรัสรู้อันนี้ จะตรัสรู้ตอนนี้ตรัสรู้ข้างหน้ามันก็เหมือนกันเพราะตรัสรู้ธรรมอันเดียวกันถ้าในปัจจุบันไม่ตรัสรู้อนาคตข้างหน้าหวังว่าจะไปตรัสรู้โอ้ยมันก็เหลวไหลมันจะตรัสรู้ได้จริงป่ะปัจจุบันเนี่ยธรรมพุทธเจ้าก็อยู่ต่อหน้านี่คนสอนก็อยู่ต่อหน้านี่เกิดเป็นมนุษย์ที่มีอาการ32ครบถ้วนก็อยู่ต่อหน้านี่เราก็เป็นแล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่ได้ยากที่สุด สมบัติอันเนี้ยหนึ่งการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้ยากที่สุดการเกิดมาแล้วได้ฟังพระสัทธรรม คำสอนจากพุทธเจ้ามุ่งสู่มรรคผลนิพพานในปัจจุบันขณะนี้ก็ได้ยากที่สุดจากผู้ที่มาชี้แนะจากผู้รู้ธรรมเห็นธรรมจากผู้ที่รู้ธรรมจริงก็ได้ยากที่สุดแต่ยากที่สุดเนี่ยมันมาเป็นที่เราในปัจจุบันขณะนี้แต่เรายังเหลวไหล ไม่เอาเรื่องไม่เอาราวไม่เอาอะไรเลยปล่อยไปวันวันหนึ่งอยู่ไปวันวันหนึ่ง ไม่สนใจปล่อยให้เป็นโมฆะการเกิดมาให้เป็นโมฆะไปอย่างนั้นเองเนี่ย เสียดาย น่าเสียดาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้